สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้บ้านคนงาม เย็นย่ำของวันเสาร์นะครับที่สิบเอ็ด นะครับเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็แลครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนอ่า ก็เป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็น เวลาที่ ฝนจะมาทุกวันนะครับในในในเวลานี้ นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้ มา ให้เพื่อนๆได้ ชม บรรยากาศที่บ้านคนงามไลฟ์สไตล์นะ อันนี้เป็นมะขามป้อมนะครับ เป็นมะขามป้อม ต้นใหญ่ครับต้นนี้ สูงท่วมบ้านเลย แต่ยังไม่มีลูกนะครับบางคนเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นต้นตัวผู้นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นปาล์ม ต้นปาล์มต้นนี้อยู่กับผมมา สิบปีแล้วครับ สิบปีได้แล้วต้นใหญ่ต้นสูงใหญ่โตฮะ น่าจะกว่า ร่วมสิบเมตร โอ้นะฮะ ได้ร่มเงาได้เราได้เป็นที่พึ่งพาอาศัยเรา นะครับ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะมี มะม่วงมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ลูกยังเหลืออยู่นะ นี่นะเพื่อนๆ ลูกก็จะเหลือนิดหน่อยแล้วฮะเพราะว่าเข้ามาเยอะแล้ว แก่แล้วครับ นะ ครับ ลูกก็จะแก่แล้ว ครับ ครับเพื่อนๆแล้วก็ ส่วนที่อยากให้ดูวันนี้ก็มี นี่เลยครับนี่เลย ครับ นี่ครับเพื่อนๆการที่เราอยู่บ้านการที่เรา work from home มันก็ คิดว่าได้ประโยชน์เราก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำนะครับบ้านคนงามก็ใช้เวลาที่ อยู่ที่บ้านที่ work from home ทำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอาจารย์ก็จะนะครับ ให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น นี่นะฮะ อันนี้เราก็จะมาปลูกนะครับที่เห็นมาเป็นเมล็ดนี่ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหเราที่เรามาวางถัง เป็นถังเป็นต้นกระถางเนี่ย เราก็เอาเม็ดผักบุ้งมาหยอด นะครับเพื่อเราจะได้ ได้กินตอนที่เราไม่ได้ไปไหน ส่วนพวกนี้เราก็เก็บนี่ อันนี้มะพร้าวนะที่เรา เฉาะมะพร้าวเราก็เอาตัวนี้เป็นปุ๋ย ลงได้เลยครับ ครับ อยู่สบายๆง่ายๆอย่างเงี้ย หกกระถางนะครับถ้าขึ้นเต็มกระถางทุกกระถางนี่คือผักบุ้งนี้กินจน นะครับเพื่อนๆ อันนี้ข้างบ้าน ครับอันนี้ต้นกล้วยก็ยังไม่ได้แทงปลี ยังไม่ได้ออกปลีออกกล้วยนะออกหวีนะ ก็ยังก็ยังรออีกสักพักหนึ่งน่าจะโอเค นะครับอันนี้ต้นกล้วย นะครับ อาจารย์ก็เอาต้นมะกอนะต้นมะละกอนี่มาลงไว้ ข้างบ้านก็ต้นมะละกอ เห็นไหมฮะ นี่อาจารย์ก็มาคุมไว้ นั่นแหละ ครับ นี่เพื่อนๆ ต้นมะพร้าวนี่ก็สามปีแล้วครับเพื่อนๆ ท่วมหลังคาแล้ว น่าจะปีนี้น่าจะน่าจะ แทงหน่อแทงจันทร์ ครับมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น นั่นก็คือนี่ข้างๆ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นนี่นะ พริกนะครับต้นพริก เอาเม็ดพริกมาโรยไว้นะครับมันติดหมดแล้ว ประมาณยี่สิบเม็ดเราก็ซื้อ จากเซเว่นนี่แหละฮะเอาง่ายๆนี่แหละ แล้วก็มีพวก ผัก ใบกระพงกระเพราก็มาเหน็บไว้อ่า อ่าอาจารย์ก็ เอาตะคงตะไคร้มาเหน็บไว้ใบกระพงกระเพราก็ นะฮะก็เห็นน่าจะ นี่นะครับเพื่อนๆนี่วิถีชีวิตของ อาจารย์ ซึ่งส่วนมากกิจกรรมที่บ้านก็น่าจะ น่าน่าจะ ทำเองมากกว่านะก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้จ้างนักเพราะว่าตัวเองก็ ทำเองส่วนมากนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆบ้านอาจารย์ ตอนเย็นย่ำของ วันเสาร์นี้นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูแล อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูแลตัวเอง นะให้ดูแลตัวเอง นะครับ ดูแลตัวเองดูแลคนที่รักอ่าเพราะว่า สถานการณ์แบบนี้เรายากที่เราจะ ประเมินสถานการณ์ได้นะ แล้วก็ต้นหมากของอาจารย์นะก็ขึ้นแทง แทงหน่อ แทงหน่อแทงลูกออกมาเต็มเลยนะครับน่าจะเป็นอาหารของนกได้ดีทีเดียว ถ้าต้นปาล์มที่มีลูกแล้วลูกมันสุกนะ นกนี่มาเยอะนะเดี๋ยวถ้า ถึงเวลานั้นอาจารย์จะถ่ายถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู นะครับนี่เป็นบรรยากาศที่บ้านของ บ้านคนงามบ้านอาจารย์ นะครับก็ทำงานที่บ้านนะครับ เมื่อวานก็ไป พบหมอพบคุณหมอมาตรวจสุขภาพ ก็คุณหมอก็บอกว่าอยู่ในปกติ นะครับความดันก็ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ อีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดสิบห้า ร้อยสามสิบสี่ เจ็ดสิบห้าก็ถือว่า ด้วยอายุด้วยอะไรด้วยก็น่าจะน่าจะไม่ ไม่เป็นที่กังวลมากนัก นี่นะครับเพื่อนๆ ท่านก็จะทำ ทำนะครับ เอาก้อนหินก้อนดินมาวาง แล้วก็ทำเป็นสวนหย่อมของตัวเอง นี่นะครับ เพราะว่า ถ้าลำพังเราทำงานที่บ้านเนี่ยถ้าเรา เราไม่ได้ขยับเลยนี่เราเครียดตายนะครับแม้แต่งานก็เครียดพอแล้ว เราก็ว่างๆเราก็มีกิจกรรมที่ เอาหินเอาอะไรมาลงเพื่อที่จะได้โปรยได้ ทำเป็นทางเดินอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพื่อนๆครับเอาให้หายคิดถึงครับเพื่อนๆครับเช้านี้เออไม่ใช่ดิบ่ายนี้ นะครับบ่ายนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ได้เวลานกหนูเขาก็จะมาอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวค่อยเราค่อยแอบถ่าย เราส่งคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเอาแค่นี้นะครับดูแลสุขภาพนะครับผมสวัสดีครับ